สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ เราจะมา random คลิปกันต่อ Random Random เอฟ ซี Random ค่ะ เชิญทางนี้นะคะอามา random ในคอนเทนต์ที่ว่า เขามองคุณเป็นตัวจริงหรือตัวเลือกคะอืม ต้องต้องคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนหรือยังเพิ่งคุยคุยกันอยู่ หรือคุยกันนานแล้วแต่เราไม่มีสถานะอะไรประมาณนี้ เราก็ไม่รู้ว่าคุยกันไปเนี่ย เราเป็นอะไร เราเป็นแฟน เราเป็นกิ๊ก เราเป็นคนรู้ใจ คนรู้จัก friend with benefit หรือเราเป็นอะไร เขามองเราเป็นอะไร นั่นแหละ เขามองเราเป็นตัวจริงหรือตัวเลือกของเขา ดูพลังงานของคุณก่อน การ random คือการสุ่ม เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้นนะจ๊ะ โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดู อาจารย์เอาพลังงานบวกๆให้คุณได้ต่อสู้กับทุกๆสิ่งอย่างในโลกใบนี้ ถ้าเจออะไรที่มันแย่ๆ มันถาโถมเข้ามาก็มาดูอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาพลังงานบวกๆมาให้ <laughs> พร้อมบวก พร้อมบวก <laughs> โอเคไหมอ่ามา ขอดูพลังงานหลักของคุณหน่อย คุณเจอเจอกับความรักแบบไหนมา The Hermit โอแม่เจ้า คิดเก่งนะเรา ช่วงนี้มีความเหงาเป็นเจ้าเรือนอยู่ มีความเหงา มีความเศร้า บางครั้งคนอยู่รอบข้าง คนอยู่รอบกายรายล้อมไปหมด แต่เราก็ยังรู้สึกเหงา หรือตัวคุณเองเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมาก ติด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  ชอบอยู่คนเดียว ชอบปลีกวิเวก ชอบทำอะไรคนเดียว คิดคนเดียว ทำคนเดียว จิตใจของคุณอาจจะอยู่ในภวังค์ที่แบบชอบคิดมากกว่าชอบพูด ชอบคิดมากกว่าชอบทำ การที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จะออกมาจากความคิดจากการตรึกตรองของคุณ คิดมาก เงียบกิ๊บเลย อารมณ์นั้น อาจจะบางคนอาจจะไปบวชไปถือศีลไปกินเจไปปลีกวิเวก เพื่อหาทางออกให้กับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรที่ถาโถมเข้ามาก็แล้วแต่ คุณพยายามเอาธรรมะเข้าข่ม บางคนสวดมนต์ บางคนไหว้พระ บางคนอยู่เงียบๆคนเดียว เออ เป็นความรู้สึกที่ไม่อยากวุ่นวายกับใครแล้ว อยากจะทำงานเงียบๆ อยากใช้ชีวิตเงียบๆ ไม่ต้องการสังสรรค์รื่นเริงกับใคร ไม่ต้องการตอนนี้นะตอนนี้ หรือบางคนอาจจะแบบใช้ความคิดในการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องของความรัก มองในแง่ของความรักเนี่ย อาจจะเจอความรักที่มองแล้วมันไม่สามารถไปได้ มันเป็นความรักที่กลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึง เหมือนคุณกักขังตัวเองอยู่กับความทรงจำ ความรักในแบบเดิมๆ ความต้องการเดิมๆ หรือความทรงจำเกี่ยวกับใครบางคนที่เคยคุณมีช่วงเวลาที่ร่วมกันแล้วมีความสุข แต่ความรักนั้นมันอาจจะไม่ได้อยู่นาน ก็เลยได้แต่เอาความคิดนั้นมามาไอ้นี่ตัวเองนะรอเลี้ยงตัวเอง มองความเป็นจริงกลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึง ช่วงนี้อยู่ตรงไหนหัวใจก็ไม่ได้รู้สึกสุขเลย ในคนรายล้อมที่เข้ามาในภายนอกที่เราแสดงออกไป เรายิ้มแย้มแจ่มใส เราอาจจะดูดีเข้ากับคนได้ดี แต่พอเราอยู่คนเดียวในตาคุณเศร้ามาก หม่นหมองคิดเยอะ แต่อาจจะไม่มีคนรู้ ถ้าไม่มีคนสังเกตจริงๆนะคะ ความรักอาจจะไปอยู่ในความรักที่เป็นรักที่ไม่มีสถานะก็ได้ หรือผิดศีลธรรมผิดที่ผิดทาง อาจจะเป็นรักเขาแต่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ อาจจะมองถึงความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเป็น single mom เป็น single dad เป็นคนที่เลี้ยงลูกเดี่ยว อยู่กับครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง หรือคุณไปดิวกับคนที่เขามีลูกมีครอบครัวแล้ว มีลูกสองคน น่าจะมันผิดศีลธรรมอยู่ มันมองไปทางไหนก็ไม่ได้เห็นแสงสว่างและความสดใสในความรักความสัมพันธ์นี้เลย คุณอาจจะเป็นเพื่อนกับเขาสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย หรือเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนเก่าๆ เป็นเจ้านาย เป็นลูกน้อง อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันนะคะ ใจลึกๆ คุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวเขามาก่อนเมื่อวานนี้ขอเคลียร์ในเรื่องของการเป็นครอบครัว ครั้งสองครั้งไม่ได้เป็นครอบครัว <laughs> เข้าไปอ่านเม้น เดี๋ยวอาจารย์จะหมายถึงว่าที่จะบอกว่าครั้งสองครั้งเนี่ยเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยหมายถึงครั้งสองครั้งที่คุณไปมีอะไรกับเขา เขาอาจจะคนเราน่ะมันมีอะไรกันแล้วอ่ะ มันเหมือนกับแบบเขามองคุณเป็นคนในครอบครัว ไม่ใช่แบบครั้งสองครั้งก็คือเป็นคือมันเป็นผัวเป็นเมียกันอ่ะ มันครั้งสองครั้งมันก็เป็นอ่ะ ครั้งเดียวมันก็เป็นอ่ะ เพียงแต่เขามองใจของคุณว่า อืม เรามีความลึกซึ้งกินใจ เราไม่ได้เมื่ออาจารย์ไม่ได้หมายถึงว่าครั้งสองครั้งก็ถือว่าเป็นครอบครัวแบบนั้น มันแยกก่อน มันแยกก่อน <laughs> เมื่อวานนี้อาจารย์ขอแก้ข่าวนิดนึง ครั้งสองครั้งไม่ถือว่าเป็นครอบครัว ไม่ใช่อย่างนั้น คือเขามองคุณเป็นแบบ อืม ก็เรามีอะไรกันแล้ว เราลึกซึ้งกันแล้ว อะไรอย่างนี้ อะไรประมาณนี้ เข้าใจใหม่ด้วย ไม่ใช่ว่า แหมบางคนบอกอาจารย์ ครั้งสองครั้งไม่ถือว่าเสีย เออ อันนั้นน่ะเรื่องของคุณ เออไปอ่านเม้นต์มานั่งหัวเราะอยู่เหมือนกันครั้งสองครั้ง ไม่บางคนก็ไม่ได้คิดว่าครั้งสองครั้งเป็นครอบครัวมันไม่ได้เป็นครอบครัวหมายถึงการแต่งงานมีชีวิตอยู่ร่วมกันแต่ครั้งสองครั้งนั่นหมายถึงเขามีความลึกซึ้งกินใจกับคุณแล้วเหมือนมองคุณเป็นคนแบบอืมคุณไม่ใช่คนอื่นคนไกลอ่ะไม่ใช่คนแปลกหน้าไม่ใช่คนแค่แบบอืมอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าใจใหม่นะ <laughs> เออเห็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาแก้ข่าวนิดนึงนะคะโอเคไหมอืม ความรักของคุณเนี่ยคุณอาจจะใจลึกๆใจลึกๆยังอยากได้เขากลับคืนมาแต่ใจลึกๆอีกใจหนึ่งคุณก็รู้ว่ามีความเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเขามีคนของเขาเขามีคนข้างกายอยู่แล้วมันก็เป็นไปได้ยากและคนที่คุณไปดิวด้วยเขาอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงดูเงียบๆไม่เคย take action อะไรในความรักความต้องการอย่างที่บอกอะคุณอาจจะมีสัมพันธ์กับเขาแล้วอาจจะไปสิบแปดบวกกันแล้วแต่ว่าคุณก็ได้คิดไปไกลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาอืม เหมือนเราวิ่งตามอ่ะเหมือนคุณวิ่งตามความรักเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้เรารู้สึกว่า ไม่ได้รับอะไรตอบแทนรักที่มันกระท่อนกระแท่นรักที่มันไม่ไม่ได้ราบรื่นไม่ได้อินกันมากมันเหมือนความรักที่เหมือน เหมือนเราใส่ใจอยู่ฝ่ายเดียวอะแต่พอเราจะถอนตัวออกมาจากความรักความสัมพันธ์เขาไม่ทักเราพอเราจะถอนตัวเราแกล้งเงียบเราเงียบเรากะจะเดินออกไปจากความรักนี้แล้ว เขาก็มาทักเราให้ใจเราหวั่นไหวให้เรารู้สึกหวั่นไหวกับเขาทุกๆครั้งความหวั่นไหวนั้นบังเกิดมากับมาจากความรักความสัมพันธ์นะคะรู้สึกเหมือนจะรักก็ไม่รัก จะทิ้งก็ไม่ทิ้งทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอาจารย์ทุกๆคนจะถามอาจารย์อยู่บ่อยๆในคำถามของการมาดูดวงส่วนตัวมากมาย คือคนถ้ารักอ่ะจริงๆคุณไม่ต้องพยายามและคุณไม่ต้องร้องขอกับอะไรเลยนะ คนนะสังเกตได้ไม่ยากถ้าเขารักเราเขาไม่นิ่งเฉยหรอกค่ะถ้าเขาต้องการเราเขาไม่นิ่งหรอกค่ะ ที่เขานิ่งคือหนึ่งเราอาจจะเป็นอะไรในความสัมพันธ์นั้นล่ะ เราเป็นอะไรเป็นตัวเลือกเป็นช้อย เป็นอะไรไม่ได้เป็นคนที่รักแน่เพราะถ้าคนรักกัน เขาไม่ทำให้ฝ่ายเสียใจ ถ้าเขารักเราเขาจะห่วงใยเราถ้าเขารักเราเขาจะวิ่งตามเราไม่มากก็น้อยต้องทำอะไรแสดงออกให้เรารับรู้ถึงความรักที่เขามี นะคะตระหนักตรงนี้ด้วยคิดให้เยอะ ที่ผ่านมาก็ จะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้ง คุณเลยตัดสินใจที่จะเดินออกมาทั้งๆที่ใจมันเจ็บปวดบางคนพยายามบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจบล็อกความรู้สึก บางคนยังฝันถึงกัน บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมาก ตัดใจก็ยากอาจารย์เรารักเขายังรักเขาอยู่เต็มหัวใจทั้งๆที่ตัวคุณเองเนี่ยถ้าจะมองถึงโปรไฟล์คุณเองนะโปรไฟล์คุณดีมากเลยนะ The Empress เนี่ยดีทุกอย่างค่ะหน้าที่ดีการเงินดีชีวิตดีชีวิตคุณมีพร้อมทุกอย่างคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีด้วยชอบให้ความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกับคนอื่นจิตใจดีทีเดียว เรารักเขาอะแต่ทำไมเขาไม่ชัดเจนคุณเลยพยายามตัดใจตัดใจ ตัดความรู้สึกตัดสัมพันธ์แล้วเดินออกมาเพราะว่าไม่อยากเครียดอยู่ตรงนี้คุณรู้สึกกังวลใจรู้สึกเครียดรู้สึกว่าความสัมพันธ์คิดยังไงมันก็มองมองไปทางไหนมันก็ไม่ได้มีความสุขเลย มันเหนื่อยเหลือเกินแต่ในใจลึกๆก็ยังวางเขาจากหัวใจไม่ได้ที่ผ่านมาคุณอาจจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้มามากแล้ว พยายามทุ่มเททุ่มทำทุกอย่างแล้วฉันเป็นให้เธอทุกสิ่งอย่างแล้วแต่ก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะคะ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาดูแบบ ตรงไปตรงมาก็จริงแต่ แต่ดูนิ่งดูใช้สมองมากกว่าใช้หัวใจนำทาง ดูนิ่งดูเฉยดูเขาไม่ใส่ใจดูเป็นคนแข็งแข็งแต่อาจจะเจอกับพวกแข็งนอกอ่อนในก็ได้ในความรู้สึกที่แท้จริงที่เขาแสดงออกมากับในหัวใจของเขามันคนละทางกันเลย ดูข้างนอกแข็งมาก ดูข้างนอกแบบไม่แคร์แต่จริงๆไม่ใช่เขาเรียกว่าปากกับใจไม่ตรงกันคนแบบนี้เราขี้ประชดประชันด้วย ชอบให้คนเอาใจชอบให้คนใส่ใจแต่เขาไม่ค่อยใส่ใจคนอื่นอยากได้จากคนอื่นแต่ไม่ได้เป็นผู้ให้ นะคะ สร้างความเสียใจให้กับคุณหรือคุณไปดีลกับคนที่เขาค่อนข้างจะมีความเจ้าชู้ค่ะ มีความ friendly friendly เจ้าชู้แพรวพราวมีตัวเลือกเยอะเป็นที่ต้องการของตลาด ไปไหนใครก็ชื่นชมไปไหนคนก็ชอบบางคนแต่งตัวคุณอาจจะไปดูคนก็แต่งตัวดีๆอ่ะแต่งตัวดีมีรสนิยมหรือฐานะดีใช้ของแบรนด์เนมคือแต่งมาดดีฟอร์มดีอ่ะอารมณ์นั้นน่ะแล้วเขาอาจจะดูลันลา ดูเหมือนไม่รู้สึกรู้สากับอะไรยังชอบอิสระในความคิดอิสระในการกระทำไม่มีใครสามารถควบคุมและ control เขาได้ ดูมีความลับบางทีเขาคุณอาจจะเป็นเพื่อนเขาในเฟซแต่เขาให้เห็นเฉพาะที่ให้เห็นบางสิ่งบางอย่างเขาไม่ให้เห็นเขาก็ไม่ให้เห็นดูมีความลับเยอะ ดูต้องปิดบังต้องซ่อนเร้นตั้งความเป็นส่วนตัวในบางอย่างที่ไม่ถ้าเขาอยากอะไรให้คุณเห็นอะไรเขาให้เห็นแต่บางอย่างเขาไม่ให้เห็นเขาปิดหมดเลยนะ เขาอยากให้คุณรู้แค่ไหน บางทีเขามีโลกส่วนตัวของเขา เขาไม่อยากให้ใครมาตามร่องรอยของเขา ไม่อยากให้ใครมาตามสืบตามส่องเขาว่าเขาทำอะไรอยู่ ที่ไหนยังไงอะไร คนมีความลับเยอะ ก็ค่อนข้างน่ากลัว และชีวิตเขาไม่ขึ้นอยู่กับใครด้วย ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองเป็นหลัก นะคะเก้าถ้วย Knight of Cup The Fool มาแบบนี้สามใบนี้เป็นไพ่ ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย ไพ่สามใบนี้มาพร้อมกันประกบกันแบบนี้นะ ไม่รู้จะอ่านว่ายังไง คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เจ้าชู้เงียบ กินเงียบเงียบ ดูฟอร์มดีมากดีแต่เงียบเงียบฟาดเรียบนะจ๊ะ อารมณ์นั้น ดูน่าเชื่อถือ ดูโปรไฟล์ดี ด้วยฐานะหน้าที่หน้าตาด้วยบางคนหน้าตาดีมาก หน้าที่การงานก็ดี เลยเป็นความรู้สึกที่ เราดูเหมือนเขาไม่แคร์เรา เหมือนเขาไม่ได้สนใจเรา ดูเหมือนเขาก็มีคนเข้ามาให้เลือกสรร คนเก่าไปคนใหม่มา คุณก็รู้ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ หรือตัวคุณเองก็เป็นตัวเขาหรือตัวคุณเอง ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือหน้าตาดี ไปไหนก็คนรู้จัก ใครยกมือไหว้ อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ตัวคุณเองอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์นักพูด หรือไปเป็นดารานักร้องนักดนตรี ไปไหนไฟส่องหน้าเหมือนกันนะคะ คุณก็มีความสุขได้ในที่ของคุณ เขาก็มีความสุขได้ในที่ของเขา อารมณ์ประมาณนี้ แต่รักนี้ยากลำบากค่ะ มองดูว่าความรักนี้ยากลำบากเหลือเกิน เหมือนกับว่าเขามีคนใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ รักครั้งนี้มันอาจจะเป็นรักที่มาจากความหึงหวง มาจากความรักที่มีคนมากกว่าสองคนสามคน มันน่าจะสี่ขึ้นไป มัน มันดูแล้วมันพัฒนาไม่ได้ คุณมองว่าเขาไม่จริงใจ ไม่ชัดเจนกับเราเลย ทั้งๆที่เราชัดเจนกับเขาไปแล้ว เราทำทุกอย่างแล้ว แต่เขาไม่ เขาดูกักกัก เขาดูเก็บเก็บ เขาดูปิดบังซ่อนเร้น ทุกอย่างเบรกพักแล้วค่ะ ไม่พูดไม่คุยกันละ ต่างคนต่างเงียบ เขาอยู่ในพื้นที่ของเขา เขาเงียบกิ๊บ เงียบเป็นป่าช้าเลย คุณก็เงียบกิ๊บ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไม่ติดต่อสื่อสารกันแล้วในบางคนนะคะ ในบางคนไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้ว ในบางคนใช้ความเงียบใช้เวลาที่จะเยียวยาตัวเองรักษาแผลกายแผลใจที่มันเจ็บปวดเจ็บช้ำ คุณรู้สึกผิดหวังในตัวเขามาก ในการผิดหวังน่ะเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้คุณ มากก็ได้ เพียงแต่คุณคิดไปเอง คุณวาดไปเอง คุณดูแค่รูปร่างโปรไฟล์แล้วคุณวาดหวังกับเขาว่าเขาจะต้องเป็นคนดีใช่เขาอบอุ่น เป็นผู้ชายผู้หญิงอบอุ่น อยู่ด้วยแล้วมันแบบอบอุ่นมาก แต่ในขณะที่คุณมองเห็นมันไม่ใช่แบบที่คุณคิด คุณคิดไปเองนะอารมณ์นั้นนะจ๊ะ นี่คือพลังงานหลักของคุณ อ่ะ เขามองคุณเป็นคนอ่าเขามองคุณเป็นตัวจริงหรือตัวเลือก ไปดูก่อนว่าเขาสายตาที่เขามองคุณเนี่ยเขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณเป็นคนยังไงก่อน เขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณเป็นคนยังไง The Lover เขามองคุณเป็นคน บางครั้งก็นิ่ง บางครั้งเขาดูว่าคุณรักเขามาก เขามองว่าสามารถจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้นะแต่ดูคุณเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่าย เหมือนเหมือนเหมือนจากที่เขามองนั่งนิ่งๆแล้วมองคุณอยู่คุณมีหลายบุคลิกมาก บุคลิกลึกลับซับซ้อนเป็นคนมีเสน่ห์มากๆน่าชวนให้ศึกษา เหมือนจะ เหมือนจะเป็นคนที่ดูง่ายๆแต่ดูยาก เหมือนจะดูยากๆแต่ก็ดูง่าย เขามองคุณไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ด้วยความที่เหมือนคุณเป็นคนที่มีอารมณ์หลากหลาย หรือมันตรงกันข้ามกับที่เขามอง เขามองคุณเป็นรูปแบบหนึ่งแต่คุณเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง มันเหมือนเขาอ่านคุณไม่ค่อยออก ในความรู้สึกของเขา นะแล้วเขามองว่าคุณน่ะรักเขามากสามารถจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับเขาไปได้ แต่เป็นแบบรักที่เป็นปิดบังซ่อนเร้นคุณน่าจะเก็บความลับได้เก่ง ถ้าเป็นกิ๊กกันเนี่ยคุณคงไม่ร้องแรกแหกกระเชิงทั้งๆที่บางครั้งเขามองว่าคุณเป็นคนแรงๆแต่คุณแรงแบบมีเหตุและผล คุณแรงรักเขาแบบแรงๆแต่รักแบบบางครั้งเขากลัวแต่พอได้มาศึกษาดีๆแล้วเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีคนหนึ่งทีเดียว ที่จะสามารถพัฒนากับเขาได้แต่ไปแบบ ปิดบังซ่อนเร้นนะ เป็นแบบความรักที่ไม่ต้องบอกใคร รู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนอ่ะ อืมเขามองว่าคุณสามารถเก็บความลับได้ นะแต่อีกอารมณ์หนึ่งที่เขามองเขาก็มองว่าคุณถ้าเวลาคุณแรงเนี่ยมันเหมือนแรงจัด แต่เขาก็คิดว่าเขาสามารถคุมคุณอยู่นะ เขาอ่านคุณออกและเขารู้ด้วยเขารู้จุดคุณด้วยว่าเขาจะทำอย่างไรกับความรักความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาคิดจะมีไว้นะ แต่เขาไม่ถ้าเขาไม่อยากทำคือเขาไม่ได้อยากมีเราอารมณ์นั้นอืมสิ่งที่เขามองคุณเป็นเสน่ห์มากๆดูมีเสน่ห์เหลือเกิน เป็นคนธรรมะ เป็นคนชอบทำบุญ เป็นคนชอบไหว้พระ เป็นคนชอบไปทำบุญ คุณไปทำอะไรให้เขาเห็นเป็นเป็นลักษณะของการทำบุญทำทาน ถวายสังฆทาน ทำบุญบ่อยๆอ่ะ คุณไปโพสต์อะไรบนบน เฟซบุ๊ก บนไทม์ไลน์อะไรของคุณหรือเปล่า เขามองว่าคุณเป็นคนใจบุญมาก บุคลิกของคุณมันสวนทาง หน้าตาคุณอาจจะดูเซ็กซี่เร้าใจ เซ็กต้องเด็ด จัดว่าเด็ด แต่ชอบทำบุญ ชอบไหว้พระ ชอบ ชอบสายมู หมายถึงคนที่รู้จักศีลธรรม รู้จักอะไรควรไม่ควร อืม รู้จักผิดชอบชั่วดี โอ้ย เขามองคุณดีมาก คุณอาจจะเดียวกับราศีเมถุน น้ำกรกฎมีนพิจิก ดินพฤษภกันมังกร นะคะ อ่ะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ แล้วเขามองคุณเป็นตัวจริงหรือตัวเลือกล่ะ เขามองคุณเป็นตัวจริงหรือตัวเลือกล่ะคะ อืม อาจารย์ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อน ฝากจองตะกรุดช้างผสมโขงนะคะ สุดยอดแห่งตะกรุดสายมูเห็นอาจารย์แขวนไว้ไหม นี่ ตะกรุดนี้นะคะ อ่า พุทธคุณเกี่ยวกับเสน่ห์ เสน่ห์ โชคลาภ เงินทอง พุทธคุณควบคุมทุกอย่าง ค้าขาย หรือการทำงานที่เราสามารถไปเจรจา ลูกค้าราบรื่นสำเร็จดี คนเก่าๆที่เลิกไปอาจจะย้อนขึ้นกลับมา แล้วก็ไปไหนใครรักใครเมตตาใครปาณี ตะกรุดลงยันไว้สี่ยัน ยันนะร่ำไรนะคิดถึงยันเกี่ยวชู้ ยันนะคำเนือหา ในตัวตะกรุดเองยังมีผงว่าน ว่านที่แบบ ว่านเกี่ยวชู้ ว่านเสน่ห์ พวกว่านเสน่ห์โบราณ ว่านโบราณนะลงไว้ในตะกรุดนะคะ สายมู สองพันยี่สิบสอง อย่าพลาดคนที่เช่าไปส่วนใหญ่จะได้โชคลาภเงินทอง เงินไม่ขาดมือ มีตะกรุดเข้างานไหลตลอด เงินไม่ขาด ผู้ชายก็เข้าไม่ขาดเหมือนกัน แต่มันจะเอาหรือไม่เอาอยู่ที่ตัวคุณ การใช้ตะกรุดพุทธคุณที่ดีนั้น ยิ่งเราทำตัวดี ทำ ทำบุญทำทาน ยิ่งส่งผลให้ตะกรุดส่งเสริมดวงให้เราดี ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วจากพระอาจารย์นกจิตตธรรมโม แห่งวัดเขาบังเหยจังหวัดชัยภูมิ ลูกศิษย์บอกของแรงมากอาจารย์ จริงๆของแรงมากสายขาวนะคะ อาจารย์ไม่มีสายดำนะคะ สายขาวนะคะ ถ้าสนใจข้างใต้คลิปนี้มีไลน์แอดไลน์ไปจองได้เลยตะกรุดพร้อมส่งพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ลองดู ตอนลูกลูกศิษย์อาจารย์เอาไปทุกคนน่ะจะมาบอกเล่าเล่าถึงประสบการณ์ เวลาเราบูชาตะกรุดไปเนี่ย ทุกคนจะได้ประสบการณ์แตกต่างกันออกไป บางคนได้บางเรื่อง บางคนได้บางเรื่อง ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง เขาเรียกว่าประสบการณ์ของตะกรุดที่เราบูชานะคะ ตะกรุดช้างผสมโขงมีสาม อ่า สาม มันเป็นเนื้อสามกษัตริย์ แต่มีสามกลิ่น สนใจแอดไลน์มา โอเคไหมอ่ะ ไปกันที่เขามองคุณเป็นตัวจริงหรือตัวเลือกคะ เขามองคุณเป็นตัวจริงหรือตัวเลือกคะ Page of Wands ความต้องการการพัฒนาการเดินหน้าการเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ๆ Page of Swords ตั้งดาบ ตั้งดาบขึ้นมาแล้ว สงสัยใครรู้ สงสัยใครรู้ Two of Cups love love รักแต่เลือกปะล่ะ เออ รักกันเรารักกัน เราเลือกเราไหมล่ะ มันไม่ใช่รักกันอย่างเดียวสิ รักแล้วต้องเลือกด้วยดิ The Fool <laughs> เอออ่ะ ขอดูอีกสักใบ เดี๋ยวอาจารย์จะขอดูอีกสักใบค่ะ The Mo The uh, Ace of Cup ค่ะ เขามองเราเป็นตัวจริงหรือตัวเลือกค่ะ ห้าไม้เท้า Six of Cup อ่ะ ได้บางคนที่จบกันไปแล้ว เขายังคิดถึงคุณ ความรักยังอยู่ตรงนี้ พูดถึงความรักก่อนนะ อย่าเพิ่งพูดถึงการเลือก เพราะว่าเขารักเราเราเขาเลือกเราได้ปะล่ะ เขารักเราแล้วเขาสามารถเลือกเราเป็นตัวจริงได้ไหมอืม คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาค่อนข้างจะอายุต่างกันหนึ่งอายุต่างกันเขาเด็กกว่าหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ ความรักนี้มันเบรกพักมันหยุดนิ่งเพราะความเห็นที่ไม่ลงรอย และความเห็นที่ไม่ตรงกัน สิ่งที่ตรงกันคือความรักความต้องการ หมายถึงคุณรักเขาเขารักคุณ มันเป็นความรัก Two of Cups เนี่ยเป็นไพ่เหมือน soulmate เนื้อคู่ แต่คู่จากชาติอดีตค่ะ อดีตคุณเป็นคู่กันแต่ชาตินี้คุณไม่ได้คู่กันหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ ขอ เพราะว่ามันเดินจากกันมาแล้ว ด้วยความไม่เข้าอกเข้าใจด้วยการทะเลาะกัน หรือเป็นสงครามเงียบ คือนิ่งๆ ไม่คุยกัน ยังคงคิดถึงกันอยู่ อยากกลับมาเพื่อคืนดี ไพ่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นตัวเลือกหรือเปล่า คุณเป็นตัวจริงหรือเป็นตัวเลือกคะ The Devil ตัวเลือกค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วก็จริง ใจของคุณหวั่นไหว คุณยังฝันเห็นเขา คุณยังเฝ้ารอคอย คุณยังเฝ้าให้เขากลับมา เขาก็เช่นกัน เขาก็ยังลืมคุณไม่ลง จิตที่ผูกพัน วิญญาณที่ผูกพันกันค่ะ แต่ว่าตัวเลือก Choice The Devil เป็นไพ่ของ สิบแปด บวก ไพ่ของอ่าสิ่งที่เรามามันมองไม่ได้เป็นความจริง เป็นภาพลวงตา เหมือนเราหลงใครคนหนึ่งอ่ะ มันเป็นความลุ่มหลง มันไม่ใช่ความรัก ถามว่ารักไหมอ่ะ มันมี Two of Cups มาด้วยเนี่ย ทั้งรักทั้งหลง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารักหลงแล้วมันจะไปด้วยกันได้ดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งเวรกรรมกรรมอยู่ที่พฤติกรรมกรรมอยู่ที่การกระทำบอกเสมอนะคะเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วการที่คุณคุยกับเขาอาจจะเป็นแอบคบแอบคุยแอบชอบเพราะฉะนั้นคุณแค่เป็นช้อย ไม่ได้เป็นตัวจริงเป็นตัวเลือกค่ะเป็นตัวเลือกเขาเลือกคุณไม่ได้คุณเลือกเขาไม่ได้ เพราะอะไรเขามีเจ้าของแล้วหรือตัวคุณเองมีเจ้าของแล้วใครมีเจ้าของแล้วตอบตัวเองด้วยนะคะ ต่อให้ห่างกันไปแค่ไหนก็ยังคิดถึงกันต่อให้ไม่พูดไม่คุยกันจิตที่ยังผูกพันยังฝันเห็นกันอยู่ตลอด มันจะเอาอะไรเนาะฝันจังเลยเวลาคุณฝันน่ะเหมือนเขาจิตเขาคิดถึงคุณมากคุณเลยฝันบางทีเขาก็ฝันเห็นคุณเหมือนกันแต่ว่าจิตของคุณคิดถึงเขาเขาคุณก็เลยไปเข้าฝันจิตวิญญาณที่มันเชื่อมต่อซึ่งกันและกันมันเป็นอะไรที่อธิบายไม่ได้แต่เราเอาเขาออกจากสมองออกจากใจบางคนห่างกันไป สองสาม ปี สามสี่ ปีไม่เคยลืมคนคนนี้ได้เลยทำไมมันยังผูกพันรู้ว่าความรักไม่ดีแต่อยากมีกันไว้รู้ว่าความรักไม่ดีแต่ลืมกันไม่ลงความรักนี้ไม่ใช่ความรักที่ดี มันเป็นความลุ่มหลงหลงในกิเลส เหมือนคนโดนของอะ เพราะฉะนั้นเราเป็นได้แค่ตัวเลือก ไม่ได้เป็นตัวจริง ถ้าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ถ้ามีโอกาสก็ถอยออกมาซะเพราะความสัมพันธ์แบบนี้เจ็บเจ็บเจ็บทั้งรักทั้งแค้นทั้งรักทั้งเจ็บทั้งรักทั้งเกลียดทั้งรักทั้งหลงมันแยกไม่ออกเลยว่ามันเป็นยังไงบางทีเราก็ทะเลาะกับตัวเองว่าเราทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเรายังไม่หายทำไมเราเกิดอารมณ์เหล่านี้กับคนคนนี้กับคนอื่นไม่เคยเป็นเลย นั่นแหละค่ะคำตอบของคุณ คุณเป็นตัวเลือกค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มา S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ